สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมดอก Cherry blossom ค่ะ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือดอกซากุระนั่นเองค่ะ ซึ่งดอกซากุระในประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะเริ่มออกดอกในเดือนมีนาคมแล้วก็เดือนเมษายนค่ะ แล้วก็จะเริ่มร่วงนะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ซึ่งดอก Cherry blossom นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ที่สวยมากค่ะ ดอกเขานะคะที่นี่ก็จะมีสองสีด้วยกันก็คือสีชมพูแล้วก็สีขาวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ดอกซากุระนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็กลีบเขาก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าชั้นด้วยกันนะคะ ส่วนกลิ่นนะคะ กลิ่นของเขาก็ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ดอกของเขาสวยมากค่ะ น่ารักมาก แล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ นะคะ นี่